เธอน่ารักมากเลย เฮ้ยลูน่าเธอดูดีจัง น่าอึดอัดชะมัด น่ารำคาญจริง พอกันทีพวกเธอสองคนเป็นแบบนี้อีกแล้วนะ ว้าวใจเย็นสิ ได้ไอเดียแล้วล่ะ ฉันรู้แล้วว่าจะคุยกับเควินยังไงไม่ให้เชอริลรำคาญ ก่อนอื่นก็เอาเทปแปะสมุด น่าจะได้ละ แล้วก็ตัดฟองน้ำเป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้ ต่อไปก็ทากาวที่ฟองน้ำ ไม่ต้องใช้เยอะ แล้วก็ติดฟองน้ำเข้ากับปากกา แล้วก็เขียนข้อความให้เควิน นี่ไง เฮ้ยส่งให้เควินหน่อย ของนายอะเอาไป เจ๋งรีบตอบดีกว่า มันดีกว่าตรงไหนเนี่ยฉันจะฟ้องครูครูคะ เอามานี่ รีบลบข้อความดีกว่า อยากให้ถึงคืนนี้จะแย่แล้ว เอามานี่ครูคะ ดูนี่ค่ะ ว่าไงเชอริลพวกเขาส่งข้อความหากันดูสิคะ แต่มันมีจริงๆนะ อย่าทำให้ครูเสียเวลาสิเชอริล มันมีข้อความอยู่ฉันเห็นนี่ไม่นะข้อสอบฉันสอบตกแหง ไม่ เจอกันคืนนี้นะรอไม่ไหวแล้ว ห้องทำทันบนเหรอ ใช่ฉันมาถูกที่แล้วล่ะ อ๋อกดเต็มไปหมดเลย ต้องลงมือคัดแล้ว ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย แล้วพวกนี้จะไหวเหรอเนี่ย คัดเป็นชาติแน่เลย โอ้ตายแล้วเธอดูแย่มาก สงสัยต้องอยู่ที่นี่ไปตลอดชีวิต ไม่นะ ดูมือของเธอสิ โอ้อย่าให้มันเกิดขึ้นกับฉันเลยขอร้องต้องมีทางออกสินะ เดี๋ยวนะนั่นใครอ่ะ ยังมีอีกคนเหรอเนี่ย เขาหันมาแล้ว ช่วยด้วย เขียนจนแก่เลยเหรอ เขียนจนตายเลยเหรอ นี่มันฝันร้ายชัดๆฉันต้องรีบแล้วก่อนจะกลายเป็นคนแก่หรือโครงกระดูกไปซะก่อน เดี๋ยวนะ คิดออกแล้ว อย่างแรกต้องมีปากกา แล้วก็ต้องมีเทปกาว เลือกลายสวยๆก็ได้นะ พันเทปรอบๆปากกา2จุด มาลองกันดีกว่า ดูสิ เขียนได้3แถวในคราวเดียวเลย ฉันนี่ฉลาดจัง พร้อมใช้งานแล้ว เขียนได้3ประโยคในครั้งเดียว ใช้งานดีซะด้วย เสร็จไปละ2คำ ดูสิว่าเสร็จเร็วแค่ไหน เสร็จเรียบร้อย เอาไปเลยจ้าทันบน ไปดีกว่า ไม่ยุติธรรมเลย ตื่นเต้นกับวิชาศิลปะจัง โอเคนักเรียน วันนี้ครูอยากให้ทุกคนวาดรูปแมว ดูหน้าตาน่าเอ็นดูของมันสิ เริ่มได้ โอ้ยยากจัง นี่ก็หาง แย่ชะมัด เสร็จ ฉันรีบไปหน่อยก็เลยทำได้ไม่ค่อยดีอะอะไรนะ ไม่อยากเชื่อเลย วันนี้แย่ชะมัด เอามานี่ เอ๋ยแต่ก็คุ้ม ได้ไอเดียละ น่าจะได้ผล ถ้าฉันพันหนังยางรอบปากกา และทำเหมือนเดิมที่อีกฝั่ง ฉันก็ลอกลายบนสมุดได้ ได้ผล ถ้าฉันวาดไปตามเส้น มันก็จะออกมาเหมือนเป๊ะ ว้าว ดูดีมาก perfect เลย น่าประทับใจจริงๆ เชอริล ขอบคุณค่ะ ฝีมือน่ะ ดีเหรอ เก่งเหมือนเดิมเลยนะลูน่า A บวกทำดีต่อไปนะ ขอบคุณค่ะ โอ้ไม่นะ มันยังปริ้นอยู่ หยุด อะไรเนี่ย ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละฉันเกลียดวิชาศิลปะหลับสบายดีจัง กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้ไม่ ฉันไปเรียนสายแล้ว ต้องรีบแล้ว หยิบเสื้อผ้าก่อน ว้าว ฉันคงมีเสื้อผ้าเยอะเกินไป โอ้ยหัวฉัน อย่างน้อยก็ประหยัดเวลาได้ อรุณสวัสดิ์ค่ะแม่ กินอาหารเช้าก่อนสิจ๊ะ นี่ลูกใส่อะไรน่ะ ฮะ โทษค่ะแม่ ต้องไปแล้วอะเด็กนี่แปลกจริงๆ ไม่นะ อีกแล้วเหรอ แบบนี้ทุกวันไม่ไหวนะ อรุณสวัสดิ์ค่ะต้องไปแล้วค่ะ ลูกใส่อะไรนะ เด็กคนนี้ต้องใส่เสื้อผ้าให้ดีกว่านี้นะ ห้องนี้รกชะมัด เสื้อผ้ากระจายเต็มไปหมดเลย นี่ฉันต้องทำทุกอย่างเลยเหรอ แต่ว่าฉันมีไอเดียดีๆล่ะฉันจะเอาเสื้อผ้าพวกนี้ออกมา และใส่ชั้นใส่เสื้อผ้า มันดูเรียบร้อยขึ้นแล้ว เสื้อผ้าสำหรับทุกวัน เรียบร้อยแม่จัดการได้อีกแล้ว ตื่นได้แล้วจ้าได้เวลาไปโรงเรียนแล้ว อะไรนะหนูกำลังฝันดีเลยอะได้เวลาแต่งตัวแล้วชะดา ลุกเร็วก็ได้ลุกแล้วค่ะดูสิมันเรียบร้อยเลยเห็นไหมว้าวแม่คะหนูเห็นเสื้อผ้าทุกตัวเลยแล้วก็จัดเป็นชุดๆไว้ด้วยเป็นไอเดียที่สุดยอดชุดนี้ดูดีมากเลย ไม่นะเวลา เจ้าเด็กโง่ ขอให้สนุกนะ ขอบคุณค่ะแม่เก่งที่สุด ฉันรู้อันนี้เข้าใจแล้ว ฮะเยี่ยมเลยดินสอหัก นี่แหละที่ฉันต้องการ ต้องแอบหยิบ เธอทำอะไรน่ะนี่มันของฉัน อิจฉาเหรอใช่สิ รู้สึกดีเนอะ โอเคประหลาดไปนะ ช่างเหอะ ฉันเอาที่เหลาดินสอไปไว้ไหนนะ ไม่มีแล้วใต้นี่ล่ะโอ้ยมีหมากฝรั่งเยอะแยะเลยทำไงดีอะ โอ้ยมีอะไรอยู่ในรองเท้าฉันน่ะ อะไรอะ ที่เหลาของฉันว่าแล้วว่าต้องอยู่ตรงไหนสักแห่งนี่กลิ่นมาจากรองเท้าผ้าใบฉันเหรอโอ้โหเหม็นชะมัด อย่างน้อยฉันก็ได้ที่เหลาละเดี๋ยวนะฉันได้ไอเดียแล้วล่ะ ฉันต้องใช้หมากฝรั่ง Perfect นี่น่าจะได้ผล ฉันจะเอาหมากฝรั่งมาแปะแหวน แล้วก็ติดที่เหลาไว้บนนั้น ฉันจะไม่ทำมันหายอีกต่อไป เน่เน่ว้าว เก๋มากเลย สะดวกมากด้วย ตอนนี้ฉันก็ทำงานได้แล้ว
ได้เวลาทำข้อสอบแล้ว โอ๊ยฉันต้องสอบตกแน่เลย ทำไงดีเนี่ย ฉันน่าจะตั้งใจเรียนกว่านี้นะ อะไรนะแต่ยังไม่เสร็จเลย โถเอ้ยเวลาจะหมดแล้วอะ ทำไมเวลามันเดินเร็วจัง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวนะสายลับนี่ใครอะ ไง ฉันคือสายลับ ฉันช่วยเธอได้นะถ้าต้องการ ดูข้อสอบนี้สิ ฉันจะทำยังไงกับมันดีอะ ฉันเข้าใจปัญหาของเธอดี แล้วก็หาทางออกให้ด้วย อย่าให้ใครเห็นเธอกับไอ้นี่ล่ะ ลับสุดยอด อะไรอ่ะ มันคืออะไรเนี่ย ฮะ พวกมือใหม่ ใส่นี่ โอเค <gasps> พระเจ้า สุดติ่งไปเลย เห็นคำตอบแล้ว อย่างกับเวทมนต์เลย แล้วก็แค่วิทยาศาสตร์น่ะ เธอช่วยฉันไว้ แต่เธอประดิษฐ์มันยังไงอะ โอเค จะบอกให้ อย่างแรกต้องมีแว่นตา แล้วก็ปากกาเมจิกสีแดง ระบายให้เลนส์แว่นเป็นสีแดง ระบายให้แดงทั้งเลนเลยนะ เจ๋งเป้ง มาลองกันเลยดีกว่า เฮ้ย ใช้ได้ เลนส์สีแดงช่วยให้คุณมองเห็นสิ่งที่เขียนอยู่ใต้เส้นยุ่งๆสีแดง วิชาสายลับพื้นฐาน มันใช้ได้กับทุกอย่างที่คุณอยากเขียนเลยนะ ตัวอย่างประโยคเช่น ถ้าคุณอยากจะกดติดตามช่องนี้ หรือว่าถ้าคุณกดติดตามแล้ว ก็อาจจะลองกดไลค์ให้กับวิดีโอนี้บ้าง ถ้าคุณสนุกกับวิดีโอนี้นะ แว่นสายลับของเธอพร้อมใช้แล้ว เก๋ไก๋อย่างมีสไตล์ด้วย โอเค ฉันพร้อมทำข้อสอบแล้วล่ะ ส่งข้อสอบได้แล้ว ต้องเช็คแผ่นโพยข้อสอบสักหน่อย ได้ผลดีนี่ ฉันเห็นคำตอบชัดแจ๋วเลย เรียบร้อย เฮ้ย วันนี้ผ่านฉลุย เฮ้ย นั่นเพื่อนสายลับฉันนี่ ขอบใจมากนะ หา เธอคุยกับใครน่ะ โอเค เยี่ยมเลยละมั้ง